คุณอะไรนะคะเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวราบนะคะประกอบธุรกิจก็คือทำหมู่บ้านจัดสรรเลยค่ะโดยเน้น ที่เขตปริมณฑลรอบกรุงเทพมหานครค่ะ
อืม ค่ะ ตอกย้ำในส่วนของครึ่งปีแรกหน่อยค่ะ ครึ่งปีแรกนี้เรามีการเติบโตเป็นยังไงบ้างเห็น คิว สอง ออกมาโอ้ก็เติบโตร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะก็สำหรับในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจริงๆก็เป็นปีที่ค่อนข้างท้าทายแต่ก็บริษัทก็สามารถปิดไตรมาสสองได้ดีเลยนะคะก็เรามีตัวเลข New High หลายตัวเลยค่ะก็สำหรับยอดขายนะคะเราสามารถทำยอดจองเนี่ยเป็น
ค่ะ
Pre-sale ในปีได้ถึงเจ็ดร้อยสามสิบล้านบาทด้วยกันอันนี้ไม่รวมที่ยกมาจากปีหกสามนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายรับก็ทำได้
ค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบสามจุดเก้าแปด ล้านค่ะโดยมี Net Profit อยู่ที่ หกสิบเจ็ด
ค่ะ
จุดห้าหนึ่ง ล้านบาทก็คิดเป็นประมาณ สิบห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ตัวเลขของ Net Profit ก็เป็นตัวเลข New High เช่นเดียวกันค่ะ
อืมค่ะ
อืม ค่ะค่ะนอกจากนี้เห็นว่ามีการประกาศจ่ายปันผลด้วยถูกต้องไหมคะคุณรัฐเราประกาศจ่ายปันผลเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ค่ะในเรื่องของปันผลนะคะก็เรา มี อี พี เอส นะสามสิบมิถุนายนหกสี่อยู่ที่สิบสตางค์นะคะแล้วก็โดยหลักที่บริษัทวางไว้ก็คือเราจะปันผลไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เราก็เลยได้ผ่านบอร์ดเรียบร้อยนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นการปันผลระหว่างกาลอยู่ที่ห้าสตางค์นะคะโดยกำหนด เอ็กซ์ ดี วันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะคุณบอลแล้วก็จ่ายกันวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ค่ะอ่ะโอเคค่ะทีนี้ทีนี้อันนี้ก็คือในภาพรวมของครึ่งปีแรกนะคะทีนี้ในครึ่งปีหลังหน่อยค่ะคุณรัฐคะครึ่งปีหลังเองเราวางแผนหรือว่ามองทิศทางการเติบโตของธุรกิจอ่าคุณาลัยนี้เป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังเล็กน้อยนะคะว่าจริงๆแล้วเมื่อเมื่อตอนที่เกิดโควิด สิบเก้า ใหม่ๆเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรายังมองว่า demand ของลูกค้าที่ขึ้นสูงในแต่ในช่วงนั้นเนี่ยเป็น demand เทียมก็มีความกังวลกันนะคะแต่เนื่องจากสถานการณ์การโรคระบาดนี้ค่อนข้างยืดเยื้อก็ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของลูกค้าจริงๆนะคะทำให้สินค้าของเราเนี่ยก็ก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากนะคะแล้วก็ยังมีเอ่อยังมีความต้องการที่ต่อเนื่องนะคะเราก็ดูจากยอดวอลยอดเอ่อโทรหรือว่ายอดสอบถามมาทางสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะคะทำให้เอ่อโดยครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะเรามีการเปิดโครงการตามเป้าหมายเนี่ยอยู่เอ่อสองโครงการด้วยกันนะคะโดยโครงการแรกเนี่ยเปิดมีเปิดไปแล้วนะคะชื่อว่าคุณอะไรทาโก้ นะคะก็เอ่อเป็นบ้านอยู่ เก้าสิบกว่าหลังนะคะแล้วก็อยู่เป็นสินค้าที่ที่เคยขายแล้วก็หมดไปก็เติมเข้ามานะคะแล้วก็เราก็มีการเตรียม ที่จะไปเปิดทิศที่สามก็คือคุณาลัยนาวาร่าในทิศใต้ด้วยนะคะซึ่ง โดยกลยุทธ์ที่เราวางไว้ก็คือว่า
ค่ะ
ในสำหรับโครงการที่เป็น flagship ก็คือที่บางบัวทองเนี่ยเนื่องจากขายดีแล้วก็มีสินค้าครบทุกทุกทุก segment เลยเนี่ยนะคะเราก็จะเป็นการเตรียมที่ดินแล้วก็เปิดโครงการเนี่ยเพิ่มเติมตามระยะเวลาของสินค้าที่จะทยอยหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกลยุทธ์ของเขาส่วนที่ฉะเชิงเทราเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็ยอดก็ยังเป็นไปตามที่เราได้ตั้งกันเอาไว้เนี่ยที่นั่นเราก็คงจะขยายค่อยๆขยายฐานลูกค้าแล้วก็อยู่ในช่วงของการสร้าง
ค่ะ อืม
branding นะคะส่วนที่ที่สามซึ่งเป็นทิศใต้เนี่ยคือเรามองกันนะคะว่าในการเติบโตช่วงนี้บริษัทอยู่ในระยะของการ growth การขยายธุรกิจก็เป็นสิ่งที่จะทำให้การ growth เนี่ย มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะก็ที่ที่สามเนี่ยเราพยายามมองสินค้าที่เป็นไปตามโมเดลธุรกิจของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นที่ดินขนาดใหญ่ทำได้หลายปีหน่อยแล้วก็
ค่ะ
fit fit กับกลุ่มลูกค้าที่เป็น focus group ของเราก็คือระดับบ้านราคาประมาณหกล้านลงมานะคะเราก็ไปพบว่าที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสมนะคะมูลค่าอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านนะคะเป็นบ้านถ้าเมื่อทำเสร็จก็จะมีบ้านอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าหลังนะคะก็เราก็เลยเตรียมเปิดตรงนี้ค่ะหมอนค่ะ
อืม ค่ะค่ะเอ๊ะปัจจุบันนี้ทางคุณาลัยเองเรามี backlog เหลืออยู่ณ คิว สอง นี้ประมาณเท่าไหร่แล้วครึ่งปีหลังนี้น่าจะมีการโอนได้อีกเท่าไหร่ยัง
เท่าไหร่ใช่ไหมคะก็ในปัจจุบันนี้นะคะโปรเจกต์ที่ ongoing อยู่เนี่ยนะคะถ้ารวมพาโก้ที่เมื่อกี้เราเปิดเพิ่งจะเปิดไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
จะมีอยู่ทั้งหมดหกโครงการด้วยกันนะคะในหกโครงการนี้เรามียอดโอนไปบ้างแล้วนะคะมูลค่ารวมของเขาของหกโครงการที่เปิดไปแล้วเนี่ยก็คือประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน ล้าน นะคะมี ยอดโอนไปแล้วอยู่ที่เจ็ดร้อยสามยูนิตนะคะในจำนวนนี้จะมีเรายก backlog มาณสิ้นมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าหลังนะคะเป็นมูลค่าประมาณสามร้อยแปดสิบล้านบาท โดยในสามร้อยแปดสิบล้านบาทเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะโอนทั้งหมดในปีนี้นะคะตอนนี้ก็เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็โอนไปแล้วด้วยนะคะเกือบร้อยล้าน
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
โดยทั้งหมดตรงนี้
อืม
เรายังมีโปรเจกต์ที่อยู่ใน pipeline เนี่ยนะคะอยู่ที่คงเหลือของหกเฉพาะหกโครงการนี้นะคะก็อยู่อีกประมาณ สองพัน ล้านที่เราโอนอยู่ค่ะ ค่ะ
อืมอืมก็ถือว่ามีโครงการที่รอโอนค่อนข้างเยอะทีนี้ดูจากทิศทางแล้วค่ะคุณรัฐขาเป้าหมายในปีนี้เรามองว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณเจ็ดเดือนละเข้าเดือนที่แปด
ค่ะ ค่ะ
เรามองว่าการเติบโตในปีนี้จะเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยทางคุณอะไรก็ตั้งเป้าเติบโตไว้นะคะตามสถานการณ์เราก็คิดว่าเราอยากจะโตให้ได้สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งปีที่แล้วเรารับรายได้อยู่ประมาณแปดร้อยก็ มองอยู่ประมาณสักเก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบนะคะตัวเลขก็คงจะกำลังสวยทะเลนิดหน่อยนะคะก็ถ้าพูดถึงตัวเป้าของการเติบโตทางด้านรายรับเนี่ยณวันที่สามสิบมิถุนายนเรารับรู้ไปเกือบสี่ร้อยห้าสิบล้านแล้วก็ประมาณครึ่งนึงนะคะคุณบอล
ค่ะ
ก็ทางทีมคุณอะไรก็ยังมั่นใจนะคะว่าปีนี้เราก็ จะพยายามเติบโตให้ได้ตามเป้าของเราอะค่ะก็คือ
ค่ะค่ะ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม อ่ะ นี่ก็คือทิศทางการเติบโต แต่อีกเรื่องนึงค่ะ บอลอยากทราบมากๆเลย การร่วมมือกับ เอ แอล ที นะ เพื่อทำในส่วนของ Solar Rooftop ใช่ไหมคะ อันนี้มัน มันมีการมาจับมือกันได้ยังไง แล้วทิศทางจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ทางคุณอะไรก็อยู่ในในในช่วงที่เรากำลังตื่นเต้นกันมากนะคะคือ ส่วนหนึ่งของเป้าหมายที่เป็น
ค่ะ
vision หลักของคุณอะไรเนี่ยนะคะก็คือเราก็จะต้อง เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะงั้นเนี่ยเป้าหมายทางด้านการที่ให้บ้านของเราหรือสินค้าของเราเนี่ยมีพลังงานสะอาดเนี่ยเป็นเป้าหมายใหญ่แล้วก็เป็นเป้าหมายในระยะยาวที่ที่เราตั้งกันแล้วว่าเราต้องพยายามทำให้ได้
ค่ะ
ทีนี้ ไอตัว solar rooftop เนี่ยในบางบัวทองต้องเรียนว่าไม่มีใครทำเลยนะคะเราก็พยายามที่จะปลุกปั้นโครงการตรงนี้เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะหนึ่งปีหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะลูกบ้านเนี่ยโอดกันเลยนะคะเพราะว่าค่าไฟเนี่ยสูงมากเนื่องจากว่าชีวิตที่ที่ต้องอยู่บ้านโดยเฉพาะในช่วงกลางวัน
อืม ค่ะ
นะทำให้ค่าไฟที่โดยปกติเนี่ยลูกค้าก็รับไหวเนี่ยก็ก็ต้องแบกเป็นภาระมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามองว่างั้นเราก็รีบ
อืมค่ะ
เอ่อเอาเรื่องโครงการ Solar Rooftop เนี่ยเข้ามาคิดกันดีกว่านะคะซึ่งก็มุ่งหมายมุ่งจุดมุ่งหมายแรกของเราในในระยะ
อืมค่ะ
สั้นตรงนี้เลยเนี่ยก็คือสามารถที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดค่าไฟเนี่ยเดือนหนึ่งสัก ต่ำๆก็ต้องมีสัก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทต่อหลังนะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บไปเป็นเงินเก็บของครอบครัวไว้ยามฉุกเฉินได้ด้วย
ค่ะ
เอ๊ะเราก็ตามหานะคะว่ามีใครที่เราพอจะร่วมมือได้นะคะก็ก็พอดีทาง
ค่ะ
เอ แอล ที เนี่ยได้มานำเสนอ นะคะในสินค้าซึ่งเรามองว่าสินค้าของทาง เอ แอล ที เนี่ย นอกจากชื่อเสียงที่ดีของตัวบริษัทแล้วเนี่ยนะคะที่ที่ที่เป็นระดับประเทศเลยนะคะมีมีงานที่ระดับ infrastructure เยอะๆเนี่ยในความรับผิดชอบของเขาตรงนั้นเนี่ยทำให้เรามั่นใจว่า เอ แอล ที เนี่ยต้องเป็นบริษัทที่ดีส่วนของสินค้าโดยตรงเลยนะคะก็ เอ แอล ที เนี่ยต้องถือว่าได้นำสินค้าที่ดีมากมาเสนอให้กับลูกค้าของเรานะคะ ด้วยเซลล์ของเขาเป็นเซลล์ที่สะท้อนความร้อนได้ดีให้ประสิทธิภาพสูงแล้วก็มีมาตรฐานสูงด้วยรวมไปถึงวิธีการ manage หรือการดูแลลูกค้าของเราในอนาคตด้วยอะค่ะคุณบอลแล้วก็เลยทางทีมก็เลยเลือกทาง เอ แอล ที เนี่ยมาเป็น strategic partner ในตรงนี้นะคะเพื่อทำให้เป้าหมายระยะสั้นหรือระยะต้นเริ่มต้นโปรเจกต์ของเราเนี่ยมีความอย่างน้อยเราก็มั่นใจว่าได้ร่วมงานกับคนที่มีความรับผิดชอบสูงแล้วก็มีสินค้าที่ดีค่ะ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์นะที่น่าติดตามอีกโปรเจกต์หนึ่งเลยนะสำหรับคุณอะไรกับ เอ แอล ที นะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารนะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักคุณอะไรมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ แน่นอนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนักลงทุนแล้วก็ท่านผู้ถือหุ้นนะคะที่ให้ความสนับสนุนทางคุณอะไรตลอดมาเลยนะคะจริงปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็เป็นอีกปีนึงที่มีความท้าทายสูงนะคะมันเหมือนกับ เป็นความรู้สึกของพวกเราเนี่ยก็คล้ายๆเรารบอยู่ในสมรภูมิที่ค่อนข้างยืดเยื้อนะคะแล้วก็ มีข่าวร้ายเยอะมากเลยในในสิ่งในที่แวดล้อมอยู่ตรงนี้นะคะคุณอะไรเองเนี่ยก็ได้ทำการช่วยเหลือ รอบตัวตลอดมานะคะไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เราทั้งสองไซต์นะคะไม่ว่าจะเป็นที่บางบัวทองและที่ฉะเชิงเทราด้วยนะคะก็ให้ท่านนักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้นเนี่ยสบายใจได้ว่าถึงแม้ว่าเราจะอาจจะไม่ได้ลงขายในตรงนี้มากเท่าไหร่แต่เราก็ทำเต็มที่นะคะแล้วก็มั่นใจว่า
ค่ะ
เป้าหมายที่เราจะทำให้เป็นคุณอะไรเป็นหมู่บ้านมีภูมิเนี่ยเราทำได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลย ในส่วนของผลประกอบการปีนี้เองเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขต่างๆบริษัทก็สามารถทำได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ ที่ดีขึ้นตลอดมานะคะแล้วก็มีตัวเลข New High หลายตัวด้วยนะคะเราก็ยัง มุ่งมั่นนะคะที่จะเป็นบริษัทที่ไม่ว่าจะเป็นหุ้นของเราหรือสินค้าของเราก็ให้ความคุ้มค่าน่าซื้อแล้วก็อยากจะให้ ผู้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุนเนี่ยได้มองหุ้นเราในในมุมมองของความคุ้มค่าน่าซื้อที่เราอยากให้เห็นนะคะแล้วก็มอง performance ของเราด้วยค่ะ
ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณนะคะทางคุณรัฐมากๆเลยนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการตะลุมบอล เอ็ม เอ ไอ ในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณบอลสวัสดีคุณจินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ